คลิปนี้เนี่ยผมพามาดูเรือขุดแร่นะฮะของจริงที่ Malaysia นะครับ นี่ฮะ ให้ดูนะครับ ขนาดใหญ่มากเหมือนกับ โรงสีขนาดยักษ์นะฮะ จุดนี้นี่นักท่องเที่ยวทั่วไปอาจจะเข้ามาชมไม่ได้นะแต่ ว่าการท่องเที่ยว Malaysia นะครับเขา พาผมมาชมนะฮะ ของจริงนะว่าที่นี่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยทำเหมืองแร่กันนะครับ รัฐเปรักนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐเปรัก ใหญ่จริงๆนะครับ นี่นะครับเรือขุดแร่ของจริงเลย ก็ตามข้อมูลนะฮะ รู้สึกว่าตั้งแต่ปีสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด
This is the last one ever in the world. Yeah.
ไปดูข้อมูลกันดีกว่า
And uh, we are closed.
มีคนเล่าให้เราฟัง
Okay? We are closed. We don't open for public anymore because we are doing it refurbishment. Maybe the next one or two years you all come, the area will be different.
อืม
Uh, you are the last group.
Renovate renovation.
Yeah. So why I bring you all today, just to experience the last time before you will be refurbished.
อันนี้ก็คือจะเป็นแบบไอ้ที่ขุดเจาะดีบุกนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเอ่ออันสุดท้ายแล้ว in Malaysia or in the world
In the world.
อ๋ออันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วที่อยู่ในโลกที่ยังมีให้เห็นอยู่ในโลกนี้นะครับ
โอ้ เป็นลำสุดท้ายของโลกแล้วนะ
แล้วคืออันเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าอันนี้มัน exclusive มากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่เปิดให้แบบประชาชนภายนอกดูเขาเปิดเฉพาะภายนอกดูเท่านั้น แล้วก็เอ่อตอนนี้เขากำลังทำเหมือนการซ่อมแซมปรับปรุงให้มันดีขึ้นน่าจะประมาณสักสองปีนะครับเขาจะเปิดให้
อันนี้เป็นท้ายเรือนะครับ ส่วนที่เขาตักแร่ขึ้นมานะแล้วก็ดูดแร่มาแล้วก็เข้าไป ในตัวเรือ นะครับ แล้วก็ จะออกไปทางสายพานทางฝั่งนู้นด้านหน้า นะครับ อันนี้เป็นลำที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะฮะบอกว่าเป็นลำสุดท้ายของโลกแล้วนะ แล้วก็อีกสามปีข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้ อีกไม่กี่เดือนเขาจะปิดปรับปรุงทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็จะไม่เห็นภาพนี้แล้ว แต่ สามปีถัดไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะ เปลี่ยนเป็นตรงนี้บริเวณทั้งหมดจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับเหมืองแร่นะฮะ แล้วก็ทำพื้นยกขึ้นมาด้วย ให้มันตัวเรือ ตั้งขึ้น จากน้ำนะครับ ก็มีงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียม รอจัดการ เลยถ่ายภาพนี้มาให้ชมก็คงเป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วนะครับสำหรับ เรือขุดแร่ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะฮะลำสุดท้ายของโลกแล้วนะครับ ใหญ่จริงๆ ดู